สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิชามาแชร์ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาตามต่อกันได้เลยสำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ค่ะ วันจันทร์เป็นฤกษ์ดีนะ วันที่ 8 เลขจะมีตัวไหนบ้าง ไปชมกันเลย ได้ตัวไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าใจจะตรงกันหรือเปล่านะสำหรับงวดนี้ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 5 ธันวาคม 2568 นะคะ ผลที่ออกคือ 559145 นะคะ ปุกกี้ก็บอกแล้วเนาะลังเล 2 กับ 5 5 มาจริง ๆ ค่ะเรามาตามต่อกันเลยค่ะ งวดต่อมา ตัวเดิมค่ะพี่น้อง แต่รอบนี้จะให้เป็นเด่น 5 นะคะ เด่น 5 รอง 7 ค่ะจ้ะเด่น 5 รอง 7 นะคะ เลขจับคู่ก็จะมี 52 57 58 แล้วก็ 54อ่ะ 45 เขียนไปแล้วไม่เป็นไร 45 นะคะ เลข 3 ตัว พอหรือเปล่ากระดาษ ขอต่อตรงนี้แล้วกันเนาะ เลข 3 ตัวก็จะมี 5 2 8 2 4 8 แล้วก็ให้อีกหนึ่งตัวแล้วกัน 8 5 7สำหรับเลข 4 ตัวนะคะ เลข 4 ตัวเมื่อกี้ให้ 2 4 5 8 เลขจับวิน 5 ตัวนะคะ เลขจับวิน 5 ตัว 2 4 5 7 8 นะคะสำหรับแอดปุกกี้ จ้ะ แคปหน้าจอกันได้นะ ตัวที่เด่น เด่น 5 เหมือนเดิมค่ะพี่น้องทุกคนวันนี้ เมื่อกี้เด่นให้ 5 เหมือนเดิม แต่ชอบ 52 นะ ยังชอบ 52 อยู่ตั้งแต่งวดที่แล้ว งวดนี้ก็ยังเป็น 52 อยู่ แล้วก็เป็นตัวนี้ เลขตัวนี้เลขอาถรรพ์นะทุกคน 52 58 ด้วยแล้วกัน 52 เอา 58 ไปด้วย ชอบ ชอบ แล้วก็เลขสี่ตัวนะ มีโอกาสสูงมากเลยนะ มีความชอบในใจลึกๆ ชอบมาก งวดนี้ มันต้องเข้าสักงวดสิทุกคน จ้า ทุกคนแคปเจอร์กันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆ ปังๆ ต้อนรับปีใหม่ ขอให้ได้โบนัสต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า